สวัสดีครับพี่น้อง มิตรรัก วันนี้เฮาก็สิมาตำนี่ครับ เปลือกไข่นกเขาที่เฮามัก อุปกรณ์นี่ครับ นกขันดีครับ เบิ่งเพียงนะครับ ขันคู่กลางนะครับ เปลือกไข่ที่ไข่ดิบครับ ปอกแล้ว เก็บมาไว้ครับ ตำ ตำให้ละเอียด หรือพอเป็นคำให้นกพอได้กินนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ ใครที่ชื่นชอบมักนกเขา เอาตำให้ เฮ็ดหยังดีๆ ก็ให้เขากินครับ ครับ นี่ครบแล้ว สักครู่ครับ สาระดีๆ ก็นำมาฝากพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายครับ ยังเฮ็ดมื้อนี้ ก็เลยเปลือกไข่กินซุมื้อสะสมไว้ ก็เลยเอาไว้ให้นกกิน เฮาสิได้คึกๆ มีแคลเซียม มีหยังให้นกกินครับ ไผบ่เคยนำไปใช้ก็เอาไปเฮ็ดได้ครับ ใช้ให้นกเฮาได้กิน ก็ดีแล้วครับพี่น้อง นี่ละ อย่างดีเลยครับ เปลือกไข่ ผมให้กินประจำครับ สี่คนผมกิน มา แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มีสาระอิหยังดีๆ ก็ฝากคอมเมนต์มาครับ ขุนพลครับ มังกรดำครับ กำลังคึกกำลังห้าวนะครับ นะครับ นี่เพชรบ๊อบบี้ครับ เด็กใหม่ครับ ออกป่าขันแหน่บ่ขันแหน่ เฉลยหกตัวครับ ในทางยูทูบ ช่องยูทูบของเราก็มีครับ ฝากติดตามนะครับ นี่ก็เพชรนำโชคครับ นี่เฉลยสี่ตัวครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางช่องยูทูบของเราครับ คึกๆ ครับ นี่นะครับ กำลังหาวครับ กำลังหาว คึกๆ ครับ เบิ่งครับ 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 เอาครับ เบิ่งเอา เบิ่งเอา เอา เอา เร็ว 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 เอา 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 เพชรตะการครับ นี่ครับ สี่ขุนพลของเราครับ เพชรตะการครับ นี่ เอา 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 คึกๆ ครับ คึกๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ